กลับมาพบกันอีกครั้งในช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนมารีวิวรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบหก Isuzu D-Max Auto Plus รถกระบะที่มีความแข็งแกร่งผสมผสานกับความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัยอย่างลงตัว ไม่ว่าคุณจะใช้สำหรับงานหนักงานครอบครัวหรือกิจกรรมผจญภัยวันนี้เราจะพาไปเจาะลึกตั้งแต่ภายนอก ภายในสมรรถนะและราคาของรถรุ่นนี้กันครับ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลยครับ D-Max Auto Plus รุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้มาพร้อมกับรูปลักษณ์ใหม่ที่ดูแข็งแกร่ง และดูดันยิ่งขึ้นกระจังหน้าขนาดใหญ่ตกแต่งด้วยสีดำเงาและโครเมียม เสริมภาพลักษณ์ที่ดูทรงพลังมากยิ่งขึ้น ไฟหน้าเลดแบบ bi-LED พร้อมไฟ Daytime Running Light เพิ่มความสวยงามและปลอดภัยในการขับขี่เวลากลางคืนได้เป็นอย่างดี กันชนหน้าได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูดุดันมากขึ้น พร้อมช่องดักลมที่ใหญ่ขึ้นเพิ่มความเท่และช่วยในเรื่องระบายความร้อน ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วลายใหม่แบบ two-tone เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถมือจับประตูและบันไดข้างตกแต่งด้วยโครเมียมอย่างลงตัว ด้านท้ายรถติดตั้งไฟท้ายแบบเลดดีไซน์เพรียวบางและฝาท้ายเปิดปิดแบบ soft drop ที่ช่วยให้การใช้งานสะดวกและปลอดภัยมากขึ้น เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร จะสัมผัสได้ถึงความหรูหราทันสมัย เบาะหนังแท้ตกแต่งอย่างมีระดับ พร้อมระบบปรับไฟฟ้าและระบายอากาศในเบาะคู่หน้า ส่วนเบาะหลังมีพื้นที่วางขากว้างขวาง พร้อมมุมพิงที่ปรับองศาได้เหมาะสำหรับการเดินทางไกลระบบเก็บเสียงในห้องโดยสารก็ได้รับการพัฒนาให้เงียบขึ้นอย่างชัดเจน แดชบอร์ดติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto การแสดงผลคมชัดใช้งานง่ายและมาพร้อมกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่ใช้งานได้จริงทั้งในเมืองและออฟโรด ใต้จอมีปุ่มควบคุมระบบแอร์แบบแยกซ้ายขวา ช่องชาร์จ ยู เอส บี-C ที่ชาร์จไร้สายและหน้าจอแสดงผลดิจิทัลแบบใหม่ที่แสดงข้อมูลรถแบบเรียลไทม์ ในเรื่องของพื้นที่จัดเก็บก็จัดเต็ม ทั้งที่วางแก้วน้ำช่องเก็บของใต้เบาะที่เก็บของในประตูและกล่องเก็บความเย็นตรงคอนโซลกลาง วัสดุตกแต่งภายในเน้นโทนเข้มพร้อมเสริมด้วยวัสดุ soft touch และอลูมิเนียมแบบด้าน ให้ความรู้สึกพรีเมียมแต่ยังคงกลิ่นอายของความแกร่งแบบกระบะไว้ ในด้านสมรรถนะ D-Max Auto Plus รุ่นใหม่นี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวล ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองทางด่วนหรือการลากของหนักรถก็ยังให้การตอบสนองที่ดีเยี่ยม ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อสามารถปรับได้ระหว่าง สอง เอช สี่ เอช และ สี่ แอล ได้อย่างรวดเร็วพร้อมระบบบล็อกเฟืองท้ายหลังและโหมด Terrain Command ที่เลือกสภาพพื้นถนนได้เช่นโคลนทรายหิมะและหินความสูงจากพื้นอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร มุมไต่ สามสิบ องศา และมุมจาก ยี่สิบสี่ องศาทำให้เหมาะกับการลุยออฟโรดแบบจริงจัง ระบบกันสะเทือนได้รับการปรับปรุงใหม่ ทำให้การขับขี่นุ่มนวลขึ้นแม้ไม่มีน้ำหนักบรรทุก พวงมาลัยเบาและควบคุมง่ายเวลาขับในเมือง แต่ยังคงความมั่นคงเมื่อใช้ความเร็วสูงบนทางหลวง เสียงลมและเสียงจากพื้นถนนลดลงอย่างเห็นได้ชัด เรื่องความปลอดภัย D-Max Auto Plus ใส่มาให้ครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางจราจร ระบบเตือนการชนด้านหน้าและเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดอับสายตา และระบบเตือนเมื่อมีรถตัดหลังพร้อมด้วยกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา และเซ็นเซอร์รอบคันยกระดับความปลอดภัยขึ้นอีกขั้น ในส่วนของราคา D-Max Auto Plus รุ่นขับ สอง เริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งล้านสามแสน บาท ขณะที่รุ่นขับ สี่ เต็มสเปคจะอยู่ราวๆ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่คุณได้รับ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีสมรรถนะหรือคุณภาพการประกอบ สรุปแล้ว Isuzu D-Max Auto Plus ปี สองพันยี่สิบหก เป็นรถกระบะที่เหมาะสำหรับทั้งคนทำงานและคนที่ชอบการเดินทาง พร้อมความสบายฟังก์ชันทันสมัยและความปลอดภัยแบบจัดเต็มหากคุณกำลังมองหากระบะที่พร้อมลุย แต่ยังขับสบายเหมือนรถยนต์นั่ง นี่คือหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดในตลาดตอนนี้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ